สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม Camry มาอีกแล้วครับ กับสวยๆหรูๆดูดี ViP มีระดับจัดไปกับ Toyota Camry นะครับ คันนี้แต่งเป็น Extremo นะครับสำหรับชุดแต่งรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยเกรด A นะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน รถสภาพสมบูรณ์ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาเลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดี ออกรถ ศูนย์ บาทได้สบายเลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ กว้างขวางแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ออปชั่นพอมี ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ พนักพิงปรับไฟฟ้า มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ ทั่วถึงเย็นสบายแน่นอนนะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีดำเงางาม ดำดุแบบนี้ใครถูกใจนะครับ ชมเช็คทดลองขับมินบุรีกรุงเทพครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้ภายในสวยตกแต่งลายไม้ ติดจอ Android มาให้แล้วนะครับ สำหรับคันนี้ใครที่ชอบสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ตกแต่งลายไม้ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน สมบูรณ์ทั้งคันนะครับ คันนี้ไมล์แท้ๆนะครับ สองแสน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ นี่ครับสภาพได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ชมได้ทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยในราคา สามแสนเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าพัน บาทผ่อนก็ได้นะครับ สดก็ดีขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ สำหรับผมก็จะหาคัมรี่มาลงเยอะนะครับ เนื่องจากมันใช้ง่ายครับ ก็ทนแล้วก็อึดอะไหล่เยอะ แล้วก็กว้างขวางดูดีมีระดับสายครูสายพระสายข้าราชการนี่เหมาะมากๆนะครับ จัดไปเลยครับ ไมล์แท้นะครับ สองแสนแปดพัน กิโลเมตรนะครับ สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในงามสภาพดี แม็ก ทูโทน นะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ใส่ชุดแต่ง Extremo นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ Toyota Camry ปี สองพันสิบสอง สวยดูดีมีระดับก็ต้องเป็น Camry เนี่ยครับ สำหรับรุ่นนี้ก็สวยมากๆนะครับ สำหรับปีโฉม สองพันสิบสอง นะครับ ก็เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ช่วงนี้ต้องกราบขอประทานอภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมอาจจะยังทำคลิปได้ไม่ครบเกือบทุกคันนะครับ เนื่องจากว่าต้นเดือนรถเข้าเยอะมากๆนะครับ ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ รีวิวรอบคันโดยรวม ถ้าใครชอบและสนใจก็ติดต่อไลน์มาได้เลยครับ ไลน์ผมจะลงไว้เลยนะครับสำหรับทุกคลิปนะครับ ก็ฟังเช็คดูรถทดลองขับ เออ ขออภัยชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ โอ้โห ก็มั่วไปมั่วมา ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม และก็ขอบพระคุณทุกการแชร์นะครับ ก็คันนี้สวยจริงนะครับ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทได้คัมรี่ใช้งานนะครับ สวยดำดุดูดีมีระดับ ออปชั่นครบกว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทนอะไหล่เยอะดูแลง่าย ต้องบอกเลยว่าดูแลง่ายจริงครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะมากๆครับ สบายๆใช้กันได้ยาวๆนะครับ